จากกางเกงชนชั้นแรงงานสู่ตำนานกางเกงยีนนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอกางเกงยีนลีวาย501นะครับกางเกงยีนลีวาย501ตัวนี้ครับนี่ รหัส 38นะครับ ตัวนี้รหัส 38 นี่สวยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะบอกขนาดรายละเอียดกันนะครับ แต่ดูสีก่อนนะครับ ตอนนี้
ขึ้นหน่อย ยกมาหน้าอก
นี่สวยๆนะครับ หูทั้งสองข้าง
ทิ้งไว้อย่างนี้แหละหน้าหลัง
ขนาดตามป้ายนะครับ W34L32 นะครับ ตัวนี้ ขนาดวัดจริงนะครับ L 34 ยาวทั้งตัว 40 ปลายขา 7.5 นะครับ Made in ตุรกี เลขกระดุม 3813 ราคา 1,500 บาทนะครับ ราคา 1,500 บาทถ้วนนะครับ ตัวนี้ นี่ ดูรายละเอียดกันนะครับ เริ่มกันที่ป้ายประเก็นนะครับ ป้ายประเก็นนะครับ รุ่น 501 หรือล็อต 501 ชัดเจนนะครับ W34L32 ป้ายไม่มีรอยขาดนะครับ ไม่มีรอยฉีก ไม่มีรอยขาด ครบครับ ป้าย Red Tab Skin Levi นี่ สวยๆนะครับ มาต่อกันที่ปลายขาครับ ปลายขาตัวนี้ ใหม่กริบเลยนะครับ ดูริมด้านในกันนะครับ ริมด้านในแล้วก็ การเย็บปลายขานะครับ นี่จะเป็นริมด้านในสวยๆครับ เหมือนยังไม่ผ่านการใช้งานมาเลยได้ยังอยู่ครบครับ จัดเรียงสวยงาม การเย็บปลายขานะครับ จะเป็นการเย็บแบบซิงเกิลหรือการเย็บแบบด้ายเดียวนะครับ นี่รอบปลายขาเลยนะครับ แล้วมาต่อกันที่รายละเอียดด้านในกันนะครับ รายละเอียดด้านในตัวนี้เริ่มกันที่ป้ายแคร์นะครับ ป้ายแคร์ ป้ายแคร์นะครับ Made in ตุรกีบรรทัดแรกครับ ใบแรกบรรทัดแรก Made in ตุรกีนะครับ ใบที่2บอกถึงวิธีการเก็บรักษาซักยังไงใช้น้ำอุณหภูมิเท่าไหร่ในการซักและก็รีดยังไงนะครับ เก็บไว้ในห้องอุณหภูมิเท่าไหร่เขาจะบอกในนี้หมดเลยนะครับ ใบที่3ใบ PO สั่งจ้างสั่งผลิตนะครับ เลขกระดุมตรงนี้นะครับ ขนาดครับ สวยๆนะครับ กระดุมนะครับ กระดุมอยู่ครบนะครับ สวยๆครับ กระดุมนะครับ จะมีหมายเลขบอกอยู่นะครับ เลขหัวกระดุม แล้วก็กระเป๋าในด้านซ้ายครับผม สกรีนนะครับ เพื่อรับประกันว่ารีวายมีความเป็นมามากกว่า 100 ปี สวยๆครับผม
เก็บขึ้น
นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูรอยตะเข็บนะครับ คุณลูกค้า รอยตะเข็บกำลังสวยเลยตัวนี้ นี่
ปลายขามานี่ปลายขามานี่ครับเสร็จจับหัวกางเกงจับหัวกางเกงดึงยาวไปตามเป้า ดึงไป
นี่นะครับ ตะเข็บนะครับ ตะเข็บตัวนี้ขึ้นดีมากเลยนะครับ รอยตะเข็บนะครับ สวยๆใหม่กริบนะครับ นี่ นี่นะครับรอยตะเข็บสวยมาก มาต่อกันที่ป้าย Red Bat นะครับ ป้าย Red Bat อยู่ที่ด้านล่างกระเป๋าในด้านซ้ายนะครับ นี่กระเป๋าในด้านซ้ายให้ดูแล้วก็ป้าย Red Bat จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็แถบ Silver Lining ให้ดูป้าย Red Bat ชัดๆนะครับ แล้วก็แถบ Silver Lining สวยๆครับผม แถบ Silver Lining วิบวับอยู่ตรงนี้นะครับ สะท้อนแสงนะครับ นี่ป้าย Red Bat นี่นะครับ หรือป้ายค้างคาวแดงนั่นเอง Red แดง Bat ค้างคาวครับผม สีสวยๆนะครับ ถ้าสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับกางเกงตัวนี้ยังไงติดต่อที่เบอร์โทร 0961519525 นะครับ ขอบคุณครับ